สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววลิศราวันทานะคะ
ดิฉันชื่อนางสาวกันตรัตน์จันทบัญญา ระดับชั้น ปวชสอง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
เข้าอ่า Google Chrome ค่ะ search คำว่า Google Chrome แล้วก็ Google Chrome ค่ะ กดดาวน์โหลดค่ะ กด Run Run ค่ะ รอโหลดสักครู่ค่ะ
ครับก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้คือใช้งานได้นะคะ
ก็ ใช้งานได้เลยนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นลงอ่า ตั้งค่าเวลาค่ะ กดไปไฟล์ค่ะ กดตรงนี้ ดูแล้วก็ กดติดตั้งค่ะ Yes ต่อไปเราก็จะลง Office นะคะ ตรงอ่า Office สองพันสิบ แล้วแล้วก็เลื่อนลงมาคลิกตรง Setup ค่ะ Yes ดูสักครู่ค่ะ อันนี้ก็เข้ามาหน้า Office ค่ะ แล้วก็มาตรงกดยอมรับค่ะ ทำต่อไป ติดตั้งอยู่นี้ แล้วก็โหลดค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดปิด เราจะมาติดตั้งแคกกันนะคะ คิดว่าแคกกดตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตรง Office กด Yes ค่ะ โหลดสักครู่ แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ แล้วก็โหลดสักครู่ค่ะ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดได้เลยค่ะ ไปก็จะลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสค่ะ ก็ตรงอ่า นี้ค่ะ กดตรงคลิก ติดตั้งค่ะ กด Yes ค่ะ กด Next ไปเลยค่ะ แล้วก็รอโหลดค่ะ สักครู่หนึ่ง
ครับพอติดตั้งเสร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็กด Finish เลยนะครับ
พอโหลดเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ
ครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งโปรแกรมที่เอาไว้ดูวิดีโอค่ะ กด ตรงนี้ค่ะ กด กด yes ค่ะ กด next ค่ะ again next กดเลยค่ะ เราโหลดสักครู่หนึ่งเรียบร้อยกด finish ค่ะ แล้วก็กด cancel ไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็กด R Adobe Reader ค่ะ เพื่อเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วคลิกไปเลยค่ะ คลิก กด yes ค่ะ รอสักครู่หนึ่ง กด กด next ค่ะ กด โหลด กด finish ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โหลดฟอนต์นะคะ ไปที่ฟอนต์ค่ะ แล้วก็ Ctrl A ค่ะ เพื่อครอบทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl C ค่ะ เพื่อคัดลอก แล้วก็ไปตรง อ่า ฟอนต์ค่ะ หลังจากนี้ก็กดตรงพื้นที่ว่าง แล้วก็ Ctrl V เพื่อวางค่ะ เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ